ครับบรรยากาศครับเส้นทางไปเที่ยวน้ำตกแสงจันทร์ครับ อีกประมาณเก้าโลน่าสิฮอดครับนี่บรรยากาศทางซ้ายมือนี่คนไถนาดำนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ส่วนข้างหน้านะครับนี่ สามล้อซาเล้งครับกำลังไปนาไอ้นี่ ไปหาเฮ็ดหัวจักนี่ บรรยากาศครับเก็บบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งครับ โอ้ฮอดพี่เนาะ ลานจอดรถเลี้ยวขวา ถูกไหม ครับพี่น้อง น้ำตกแสงจันทร์ อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับมาฮอดนี่ฝนกระตกครับพี่น้องเอ้ย ได้เที่ยวอยู่บ่ล่ะบรรยากาศมาเที่ยวหน้าฝนนะครับนี่ฝนตกหนักขนาดนี้ไหม พายุเข้าครับ โอ้พี่น้องฝนตกครับนี่ <laughs> มาถึงช่วงพายุเข้าพอดีเลย น้ำตกแสงจันทร์อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ เป็นบ่อนเที่ยวอันซีนของพี่น้องชาวอุบลด้วยครับบ่อนนี้ขนาดนี้ โอ้สวัสดีครับพ่อ
ครับ
กินข้าวไปแล้วแซ่บเนาะ
ครับ
กินกับยังนี่ครับกินกับเฮ็ดบ่นี่แกงเฮ็ดเนาะ
กินขนมปังครับ
ขนมปังเนาะ
ครับ
โอ้
อืมกินขนมปัง
พ่อยามคืนมีคนนอนเฝ้าอยู่บ่นี่
บ่ครับอยู่หน่วยครับมันเขาไปอยู่หน่วย
บ่มีเนาะ โอ้กลับไปนอนหมู่บ้านหมู่เนาะ
มาอยู่แต่เว้นครับ
โอ้ น้องเอ้ยมาเที่ยวน้ำตกลงรูครับมารอบที่สามครับมารอบแรกรอบสองนี่บ่มีน้ำครับมารอบสามนี่น้ำล้นนี่น้องเอ้ยฝนตกพายุเข้านี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่นี่ ในช่วงนี้ครับเนาะฝนตกนี่มีคนมาเที่ยวอยู่รถสองคันมีรถผมกับรถไอ้อีกคนหนึ่งนี่มาแต่ศรีสะเกษครับนี่ถ้าฝนหยุดจะไปเก็บบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรนะนะ พ่อครับอยู่นี่นี่เปิดจังโมงหกจังโมงนี่ครับ
โลสองโมงครับ
สองทุ่ม
สี่โมงครึ่งครับ
สี่โมงครึ่งเนาะ
ครับ
มานอนกลางเต็นท์ได้บ่อยู่นี่หรือบ่ได้ครับ
ก็ช่วงปลายฝนตัวหนาวนี่อาจจะได้
ได้เนาะต้องขออนุญาตก่อนเนาะ
ตุลาพฤศจิกาครับครับต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่ที่หน่วยที่สามคันเสตียน
โอ้ โอ้ครับครับ
อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ครับ เดี๋ยวเอ้ย มาฮอดกับพายุเข้าฝนตกครับ ฝนตกสุดทางเลยตั้งแต่ยโสธรเขมราชมาอุบลครับนี่ ตกขนาดใดฝนก็ได้เอาครับฝนหยุดฝนซาแล้วครับฟ้าไปเที่ยวครับเดี๋ยวมันสมาอีกนะยันบริภาพงามครับ
ปูนป้ายดูยัง
โอ้พุ่นนะแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับนี่ เสาเสลียงผาแต้มอันนี้แล้วก็มีลานหินแตกแล้วก็มีน้ำตกสร้อยสวรรค์ทุ่งดอกไม้ป่าแล้วก็จุดชมวิวผาแต้มครับเอาตกแห้งแล้วบัดนี้เอาผู้ ไปพักอยู่บัดนี้ไปพักอยู่ศาลาบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะได้เที่ยวนี่ฝนตกแห้งขนาดไหม โอ้เมื่อกี้ไปพักกับไอ้เจ้าหน้าที่อุทยานครับวันนี้มาหลบฝนอยู่ศาลาบ่นี่ศาลาพักใจและพักกายจนกว่าฝนจะเศร้าพี่น้องเอ้ย
ทีละสิบเมตร
นี่ครับพี่น้องนี่จุดชมวิวธรรมชาติครับพี่น้องนี่ มาเที่ยวหน้าฝนธรรมดาแล้วครับมาต้องตากฝนเนี่ยแหละ นี่ครับบรรยากาศเด็กน้อยครับพ่อแม่พากันมาเที่ยวนะโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาได้ใส่เนาะครับนี่
มาแต่ช่องเม็กค่ะ
ช่องเม็กโอ้มาไกลเนาะมาเที่ยวนะครับเนาะ
ค่ะ
ด้านช่องเม็กนี่เปิดหรือยังครับ
ช่องเม็กช่องเม็กเนี่ยสิรินธรนี่นะคะ
ครับด้านเขาเปิดหรือยังด่านลาวนี่
ยังค่ะ
ยังเนาะปิดยาวนะครับเนาะ
ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะ
โอ้ นักท่องเที่ยวมาจากช่องเม็กมาจากนครพนมครับ
มาจากไหนคะนี่ อ๋อ
มาตากฝนอุบลนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับมาฮอดกับฝนตกเลยครับอดเที่ยวฝนตกก็ได้ น้ำตกแสงจันทร์ครับไปนะ นี่ น้ำตกแสงจันทร์มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกลอดรู ที่มาของคำว่าแสงจันทร์นั้นเรียกตามสายธารน้ำตกที่โปรยละอองผ่านซ่องหินลงมาเป็นสีขาวนวลคล้ายแสงจันทร์โดยเฉพาะในวันเพ็ญเวลาเที่ยงคืนครับ ที่มาย่อๆนะครับอันซีในการมาเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาช่วงฝนตกนี่ครับน้ำขุ่นครับ ผาสูงชันอันตรายบ่นี่ควรระมัดระวังในการย่างลงไปบึ่ง น้ำลายขนาดไหม นี่ครับทางขวามือนี่ครับ น้ำตกลอดหูครับนี่ น้ำตกลงรูนะครับนี่ตกลงไปข้างลุ่มหมดแล้วนี่ น้ำตกไหลลงมาเป็นสั้นๆแล้วครับแล้วก็ตกลงใส่หูมองตกแล้วนั่นน่ะ นี่ครับ อันนี้คือข้างบนของน้ำตกครับ นี่ครับ นะครับ บันไดทางย่างลงไปบนน้ำตกลงรูครับบนนั้นเนี่ย พามาเบิ่งความสวยงามอันซีนที่น้ำตกแสงจันทร์หรือว่าน้ำตกลงรูครับนี่ น้ำไหลครับช่วงนี้ครับ นี่ครับน้ำตกลงไปหูนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างของน้ำตกครับซึ่งมีความสวยงามมานะครับ มาช่วงนี้นะครับคนหมดลายครับอุทานถ่ายรูปครับวิวมันงามมันมีคนบังนะ ทางลงไปเบิ่งน้ำตกครับ บรรยากาศครับพี่น้อง หน้าฝนมาเที่ยวอุบลครับ ผาแต้มน้ำตกลงหูถนนคนเดินเขมราฐครับทางเที่ยวนะ น้ำตกนี่ครับเฮ็ดก็ออกครับนี่ เฮ็ดป่าเฮ็ดดินนะครับนี่นี่นี่ นี่ครับเฮ็ดป่าเฮ็ดดินเกิดในอุทยานครับพี่น้อง เห็นเนี่ยถ้ารูปได้เดี๋ยวว่าห้ามเก็บครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายครับ เก็บเฮ็ดป่าเฮ็ดดินในอุทยานแห่งชาตินี่ครับ ผิดกฎหมายได้ นี่ครับเฮ็ดครับพี่น้องนี่ โอ้เฮ็ดแม่ ดอกงามมากครับนี่ เพิ่นห้ามเก็บให้เก็บนะครับ ป่าเฮ็ดครับพี่น้อง ป่าเฮ็ดดงเฮ็ด ทางลงน้ำตกแสงจันทร์ครับ นี่ครับบรรยากาศพ่อแม่พาลูกมาเที่ยวเดี๋ยวช่วงวันหยุดนะนี่มาถ่ายรูปเซลฟี่ครับ ความสวยงามของน้ำตกลงรูครับหรือว่าน้ำตกแสงจันทร์นี่ ครับพี่น้องเอ้ยบนนี้จะเป็นคล้ายๆถ้ำครับบนนี้นะนี่ น้ำขุ่นครับ โอ้ย่างไปเบิ่งก่อนหน้านี่ นี่ครับอันนี้เป็นคล้ายๆถ้ำครับนี่บนนี้นะ น้ำตกไหลลงรูครับ นี่ครับพี่น้องครับได้ครับงามบ่ครับ มาโชคดีครับผมมาสามเทื่อเลยครับนี่เทื่อแรกเทื่อที่สองนี่มาฮอดนี่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยเทื่อที่สามครับสมใจแล้วบัดนี้มีน้ำตกให้เบิ่งครับงามพี่น้องเอ้ยธรรมชาติของไทยอุบลครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับอีสานบ้านเฮาครับเลาะเที่ยวอีสานตอนล่างตรงนี้ ครับบรรยากาศครับเฮ็ดครับพี่น้องเอ้ย
อุ้ย เขาเห็ดกำลังออกเยอะ
แม่เฮ็ดยังแม่นี่
อ่าเห็ดขาวค่ะ
เฮ็ดขาวเนาะเฮ็ดดินอันนี้เนาะกินได้เนาะ
อยากกินได้
กินได้ครับแต่ว่าห้ามเก็บได้บ่นี่นะ
ค่ะห้ามเก็บห้ามเก็บทุกอย่างเลยตอนนั้นมาโอ้โหหน่อไม้เยอะมาก
ห้ามเก็บ โอ้นี่ครับเข้ามาเที่ยวอุทยานผาแต้มเนี่ยครับหน่อไม้หรือว่าเฮ็ดนี่ของป่านี่
ค่ะ
ห้ามเก็บครับมันผิดกฎหมายครับเขาจะจับหัวนะป่าดงที่ครับน้ำตกไหลไปทางใต้พุ่นละ โอ้นี่ธรรมชาติครับ เฮ็ดขึ้นในโคนไม้ครับนี่นี่นี่ นี่ ป่าหน่อไม้นะฮะ ป่าหน่อไม้ครับธรรมชาติครับ น้ำลึกห้ามลงเล่นบริเวณนี้
ไปที่
น้ำตกแสงจันทร์หรือว่าน้ำตกลงรูครับ ผู้เบาถ่ายรูปครับ
<laughs>
เป็นไงครับพี่น้องงามบ่ครับ น้ำตกขนาดนี้ น้ำลึกห้ามลงเล่นบริเวณนี้เพิ่นว่า